สวัสดีครับมอนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมตะวัน Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ghost Princess Perona กันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโมเดล เป็นตัว SS ใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับผมนะก็ เหลืออีก5วันก็จะหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้นะ ก็ หมดอีก5วันพอหมดปุ๊บก็จะมีลูฟี่ New World หรือลูฟี่2ปีมาแทนนะครับ ใครที่อยากให้ผมสอนโหลดหรือแนะนำ VPN ลื่นๆใน PVP ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ทำมารีวิวน้องกันเลย นี่ก็เป็นตีธรรมดาของน้องนะครับ 1 2 3ก็จะมีผีน้อยออกมานะครับ เราลองตีครบ6ครั้งดูเป็นไง1 2 3 4 5 6ก็จะเป็นการแบบว่าปล่อยผีน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ skill นี่น่าจะเป็น skill พิเศษของมันไหมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็น skill นี้ของน้องสามารถที่จะหายตัวได้นะครับ แล้วก็1 2 3ตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมเลยมองว่ามันแอบ combo ยากยาก เพราะว่ามันต้องกากให้ถึงนะครับ เวลาปล่อยอันนี้เป็นปล่อยผียาว แล้วก็อันนี้นะครับ ก็เป็นการปล่อยผีเหมือนกันนะครับ ถ้าผีไปโดนปุ๊บจะระเบิดเหมือนกัน อันนี้เป็นปล่อยผีใหญ่ อันนี้เป็นปล่อย อันนี้ไม่เชิงเหมือนกันผมไม่ค่อยแน่ใจ คือการเรียกผีนะครับ ให้มาอยู่ที่ตัวเรา คือว่าถ้าเราอยู่ที่ตัวเดี๋ยวผมลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะอ่ะ อันนี้ดูใหม่นะ อันนี้จะเป็นการที่เพโลน่าจะหายตัวนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ อันนี้จะเป็นการปล่อยผียาวนะ เหมือนกันน่าจะผียาวนี่ผีใหญ่ อันนี้ก็ ผี3ตัวนะครับ ส่วน skill นี้ก็เป็นสมมุตินะแต่ผมปล่อยผีก่อนนะ แล้วก็ผมไปยืนใกล้ศัตรูก่อน เห็นไหมมันก็จะเป็นการที่ผีอ่ะมันจะเข้ามาหาตัวเพโลน่านะครับ ถ้าอยู่ใกล้ศัตรูเนี่ย skill นี้ค่อนข้างจะเกรียน แล้วก็นี่เป็นหายตัวนะครับ แล้วก็นี่นะหายตัวปุ๊บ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 นะครับ ก็อันนี้เป็น skill cutscene นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะผมมองว่าก็ตัวนี้ผมก็เพิ่งเปิดได้นะครับ เปิดได้ประมาณใบประมาณ roll ที่7นะครับ คือว่าผมเปิดไป90ใบใช่ไหมแล้วก็ที่7พอดี เอ๊ะ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ จะพาไปดู combo เพโรนาสำหรับผมนะครับ ว่าผมจะเล่นยังไงนี่ผมไม่อยากให้เล่นตามเท่าไหร่เพราะว่า ผมเล่นไม่ค่อยเป็นในตัวนี้เอาจริงๆครับผมมองว่ามันแอบเล่นยากนะเว้ยนะทุกคนนะ ไปดูครับ ปล่อยผียาว แล้วก็ผมจะต่อเรื่องแบบนี้แหละ